ตื่นเช้ามาก็ตอนนี้อยู่บ้านครับก็อยู่บ้าน ตี 5ลุกขึ้นก็ตอนนี้เวลาก็6เกือบ6 โมง5 โมงกว่าๆครับท่านผู้ชมก็เนี่ย เดี๋ยว เราจะออกเดินทางไป จากนี้ไประยะทางก็ประมาณสัก1 กิโลเดี๋ยวมาคอยชมครับว่าวันนี้เรามีภารกิจจะ ทำอะไรครับโอเคเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ ไป โอ้โหคมคลิกเลย เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ก็ตอนนี้นะครับผมเดินทางระยะทางมาจากบ้านก็ประมาณ1 กิโลตอนนี้มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาเห็ดดูนะครับว่าจะมีหรือไม่ตอนนี้เวลาก็เกือบ6 โมงครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาคอยชมนี่ได้มีดมาแล้วไว้เดินป่าครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับไป นี่ หาเห็ดในป่าครับท่านผู้ชม เห็ดในป่าเพราะมันมืดมืดหน่อยนะครับไม่รู้จะมองเห็นหรือไม่ นะครับ จุดนี้ครับวันก่อนที่เรา มาหากันนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่รู้จะมองเห็นบ้างไม่รู้ หาเห็ด เอาแล้ว สิ่งนี้เรามาพบวันนั้นเลมอน ตัวดิด มาหาแต่เดิมนะวะ
รู้ไหมว่าหนังมันแน่ ต่างไม่ละอย่างไม่ต่างของโต๊ะนะ
ไม่รู้ แต่นี้อย่างมันเลยนะจ้านี่ หล่อเถอะคุณ พอเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับฝนตกแล้วก็ลงมาหาเห็ด แต่มันจะมืดหน่อยนะครับไม่รู้จะมองเห็นไหม
ต่างของโต๊ะเลย เราไม่ซื้อกิน
ฮะ
เราไม่ซื้อ ได้
ไปหาปลากองโต๊ะก่อนไปเดี๋ยวก็ลบมันนี่เดี๋ยว ครับตอนนี้มาอยู่ในป่าครับท่านผู้ชมอยู่ในป่าป่าเสม็ด โอ้ป่าเสม็ดก็มาหาเห็ดนะครับท่านผู้ชม หาเห็ด ก็ฝนมันตกก็แถวนี้เชื้อมันมีครับท่านผู้ชม เชื้อเห็ดมันมี แต่ปีที่แล้วก็ได้เยอะนะครับแต่ปีนี้ก็ ยังไม่เจอกันเลยแถวนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้มาคอยลุ้นดูนะครับว่าจะเจอ เห็ด บ้างไหมแต่ว่าโอ้โหน้ำค้างครับ ค้าง โอ้ นี่ก็ดู นี่ก็เลย ดอก อันนี้เนี่ยปเลย โอ้เจอแล้วนะครับเจอแล้วดิ เจอแล้วเห็นเหม็ดนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นเหม็ดเห็นเหม็ด เดี๋ยวไม่ได้เอาถุงมาละ ไม่ได้เอาถุงมาถุงยังไง เห็ดไงดิ นี่ ดอกด้วยดอกด้วยโอ้ดอกด้วย นี่ ดอกด้วยนะครับมันอยู่ใต้ต้น โคนปาล์มครับ หาเรื่อยๆนะครับหาเรื่อยๆอย่าไปรีบ ออกตุ้ง เลย เรามาบางคนก็ว่าเลยเท่านี้ หาเห็ดเม็ด ป่าเสม็ด เห็นเหม็ดวันนี้มันขมครับต้องเอาไปต้มน้ำก่อนครับ ต้มน้ำร้อนจากต้องตามน้ำครับต้องตามน้ำแล้วก็ เอาไปทำเอาไปแกงก็อร่อยครับแกงกับแกงกับเนื้อ ไม่ต้องพูดถึงเลยอร่อยมากๆเลยนะครับ ต้องแกวกอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ปีนึงมีครั้งครับท่านผู้ชม แถวนี้เชื้อมันเยอะ แต่เด็กๆมาหากันเรื่อยเพราะมันอยู่ใกล้ติดกับถนน
เดี๋ยวนู้นมาที่ทุกวันเลย
มัน ต้ม
ไม่เห็นเลย
โอ้น้ำค้างโอ้โหน้ำค้างของเลยโอ้โห ต้องหลอดโอ้โหน้ำค้าง ก่อนเน้นหมดอันนี้ ไม่ ตรงนี้ไม่เห็นเลย แต่นี่มาคนเต็มหมดนี่ ไม่เห็นเลยช่วงนี้ หมดนะครับ เชื้อหมดเลยเด็กๆมันหากันก็ อยู่ไม่ไกลกับถนนด้วย มาจอดรถก็หากันแต่ช่วงนี้ปีนี้ยังไม่ขึ้นเลย ปีที่แล้วเยอะมากครับท่านผู้ชม ปีที่แล้วเยอะมาก โอ้ยน้ำค้างก็ ตกตอนเช้าครับท่านผู้ชมอยู่ในป่า อยู่ในป่าครับ บุกป่าหาเห็ด ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ6 โมงนิดๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะไปทำบุญ อ๋อนี่เจออีกแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ใช่อ๋อนี่ เจอแล้ว FT โอ้โหดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดอกไม่ค่อยสวย แถวนี้เมื่อก่อนเยอะมากครับ เยอะ ไม่มากหรอกแต่ว่าพอโอเค พอหาได้ จุดนี้ที่ผมยืนอยู่แถวนี้ครับอยู่ ทางไปหาดชายหาด กับที่สวนปาล์มครับทุกท่าน โอ้ไม่มีแล้ว พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ที่ แถวทางลงไป หาดชายหาดนะครับท่านผู้ชมจะเป็น ต้น อันนี้ครับจะมีสวนปาล์ม แล้วก็เสม็ดนะครับต้นเสม็ดนะครับ นี่อันนี้เม็ดยังเล็กนะครับเชื้อยังไม่มีไหมเนี่ย โอ้มีไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่มีแล้วเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปหาอีกจุดหนึ่ง ไป
มันติต้นหนูเอง
นั่นนะ
แม่เถอะ
ดอกมันต้นอยู่เลย
โอ้ยสู้กิน สู้กินไม่กินแล้ว
นั่นนะ
ตกมันให้
ตรงไหนเนาะ
ตรงนี้มันเป็น รอดแล้วมันป่าแล้ว
ไม่รถเตีย เห็นเหม็ดเห็นเหม็ดโอ้ดอกใหญ่เลยโอ้นู่นนู่นเจออีกแล้ว นู่นนู่นกับตับชม นี่สวยๆเลยโอ้โห นี่ ดอกงามๆอารามเลยนะครับท่านผู้ชมนี่3โอ้โห4โอ้ อาลามะเลยอาลามะเลย นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหดอกสวยๆเลยนี่ นี่งามๆเลย นี่ได้ งามๆเลย ไอ้ดอกสวยๆครับตะกี้ครับท่านผู้ชม โอ้4-5 ดอกเลยไม้เดียว เดินหากันต่อ กิโลละบาทหลายเป็น200ครับท่านผู้ชมกิโลละ200เลยเห็ดเหม็ดนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งครับขึ้นครั้งนอกจาก ขึ้นช่วง เดือนพฤษเมษา หลังจากที่ฝนหยุดมานานก็ มาตก ฝนแรกก็สักตามตี ครั้งฝนตกก็เห็ด ก็ขึ้นนะครับท่านผู้ชม เห็ดขาว นี่
นั่นคือเห็ดอันนั้น
โอ้โห
นี่นี่
โอ้โหลายดอกครับท่านผู้ชมนี่ลายดอกครับนี่ FC นี่
นี่
โอ้นู่นด้วยนู่น
นู่
โอ้ไม่เคยมาที่นี้ ไม่เคยมาที่ โอ้ดอกอมำนู่น ดอกสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชม ดอกอมำ แต่น้ำค้างก็ตกใจนะครับน้ำค้างก็ตกใจ
ไม่ได้ลูกน้องนั่นเลย ไม่ได้ขาเป็นย้อนแต่ว่า นี่เลยไม่เจอมั้ง
อ่ะ
นี่
รวยเออ
มันก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่า นี่ไม่ได้นั้น
เปียกปอนเลยครับท่าน เปียกน้ำค้างช่วงเช้าพอดีครับท่านผู้ชม ช่วงเช้าก็ น้ำค้างก็ยัง แน่นอยู่เลยครับก็เรามา หาเห็ดกัน แต่ว่าพอได้นะครับพอได้ เอาไปต้มนะครับท่านผู้ชม เอาไปต้ม คงโอเคแหละครับกินทานอร่อยแหละครับต้องแต่ว่า มันขมนิดหน่อยแต่ทำไม่เป็นไรมีวิธีครับท่านผู้ชม โอเค นี้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็โอ้โหดอกสวยๆเลยนะครับนี่ดอกงามๆเลย ได้พอประมาณครับไม่ได้ทักมือครับท่านผู้ชมนี่ครับโอเคเลยแหละ นี่ โอเคครับเดี๋ยวจะเอาไปต้ม โอเคนะ โอเคครับก็ได้สักมื้อเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมดูพอดีต้องรีบกลับไป ทำธุระอีกนะครับก็ทำบุญ40ของ ญาตินะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับจะได้เดินทางกลับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมดูว่าได้เห็ดวันนี้สักเท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้เวลาก็เนี่ยครับเกือบ7 โมงครับจะได้เดินทางกลับนะครับโอเคนะครับไป โอเคดอกสวยๆเลยนะครับนี่ นี่เลย สุดยอด นี่ครับ